รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้าพเจ้า นางสาวอาภาภรณ์ มะลิซ้อน ตำแหน่งครู ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเกษตรวิสัย สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดหนึ่ง การสร้างและหรือการพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตร และมีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยมีการปรับประยุกต์ให้เข้ากับบริบทของสถานศึกษาและผู้เรียน หนึ่งจุดสอง ออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าดำเนินการจัดทำแผนการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นไปตามหลักสูตร โดยปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา หนึ่งจุดสาม จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้าดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาศักยภาพอย่างเต็มความสามารถ หนึ่งจุดสี่ สร้างและหรือพัฒนาสื่อ นวัตกรรมเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้าดำเนินการสร้างและพัฒนาสื่อการเรียนการสอน หนึ่งจุดห้า การวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าดำเนินการจัดทำแบบประเมินการเรียนรู้ตามมาตรฐานและคุณลักษณะอันพึงประสงค์อย่างหลากหลาย หนึ่งจุดหก ศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา หนึ่งจุดเจ็ด จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศในห้องเรียน เน้นการมีส่วนร่วมของผู้เรียน หนึ่งจุดแปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมที่สอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม ในการจัดการเรียนรู้ สอง ด้านการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ สองจุดหนึ่ง จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน ข้าพเจ้าดำเนินการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล การออกเยี่ยมบ้าน สองจุดสอง จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน สองจุดสาม ปฏิบัติหน้าที่วิชาการ สองจุดสี่ ประสานความร่วมมือ ผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สามจุดหนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โดยเข้าร่วมการอบรม ประชุม สัมมนา และการศึกษา ค้นคว้าหาความรู้ สามจุดสอง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีส่วนแลกเปลี่ยนเรียนรู้และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้เป็นไปตามเป้าหมายของสถานศึกษากำหนด สามจุดสาม สี่ งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่งานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษาตามที่ได้รับมอบหมาย ได้แก่ การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การจัดการเรียนการสอน งานวิจัย งานพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย หนึ่ง จำนวนนักศึกษาเข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาค ภาคเรียนที่ สองทับหกหก และภาคเรียนที่ หนึ่งทับหกเจ็ด ได้ร้อยละ เจ็ดสิบสาม สอง ยกระดับคุณภาพผลสัมฤทธิ์การทดสอบระดับชาติทางการศึกษานอกโรงเรียน เอ็น เน็ต ระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้น